วันนี้เราก็มาทำเมนูง่ายๆนะคะ จากพริกหยวกนะคะ ทุกคน อันดับแรกก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ ทุกคนใส่ลงไปนะคะ ทุกคนผัดให้สุกจนหอมเลยนะคะ ทุกคนก็จะใส่หมูนะคะ หมูที่เราหั่นเป็นสไลด์นะคะ ทุกคน เราก็สิมาใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคนก็ผัดจนสุกนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ เป็นหอมใหญ่นะคะ แล้วก็พริกหยวกของเรานะคะ ทุกคนก็ใส่ลงไปนะคะ ทุกคนผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพริกหยวกจะสุกนะคะ ทุกคนเราถึงจะปรุงรสนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่รสดีลงไปนะคะ ทุกคนตามด้วยนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไปสักนิดนึงนะคะ ทุกคนตามด้วยนะคะ ก็จะใส่นะคะซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคนตามด้วยน้ำตาลนะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ทุกคนมันจะได้น่ากินเนาะ วันนี้เราก็สิมาผัดๆนะคะ จนให้มันสุกเลยนะคะ ทุกคนให้เครื่องปรุงของเรานะคะ ทุกคนละลายจนหมดแล้วนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเมนูแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนจากพริกหยวกนะคะ ทุกคนจะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพิ่มไข่ดาวหนึ่งลูกนะคะ ทุกคนกับเป็นตาแซ่บคือกันนะคะ